แต่ไปแล่เรื่องของอีกตลาดเหมือนกัน
อีกล่าหนึ่งแต่ไม่ได้ค่ายข้องอืม
แต่คืนนะแต่คืนนี้ตกใจแล้วเพราะว่าตอนที่เขาบอกครั้งแรกเป็นการกราดยิงในตลาดนี่คนตกใจตื่นตัวกันนะแต่พอในที่สุดแล้วเนี่ยก็กลายเป็นทะเลาะวิวาทใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะไปแลเจ้าของลาดนัดในพื้นที่ตำบลซี่สุนทรทะล่างภูเก็ตนะคะกับอดีตหุ้นส่วนในพื้นที่ซี่สุนทรทะล่างภูเก็ตเข้ามีการนัดคุยธุรกิจกันแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ค่ะก็เลยมีการใช้อาวุธเนี่ยยิงคู่แต่ว่าพลาดนะคะโดนมือคู่กรณีแล้วก็มีคนที่ว่าไปส่งน้ำแข็งนี่เขาถูกลุกล่งไปกันนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะเมื่อที่เราเห็นนะคะก็คือมีเหตุอดีตหุ้นส่วนกับเจ้าของลาดนัดในพื้นที่อำเภอทะล่างภูเก็ตค่ะมีการนัดพูดคุยธุรกิจกันแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ก่อนที่ทางเจ้าของลาดเนี่ยจะโมโหนะชายอาวุธปืนยิงคู่คู่กรณีก็คือโดนมือได้รับบาดเจ็บแต่ว่านั่นแหละค่ะมันพลาดไปโดนไล่คว้าของชายที่ไปส่งน้ำแข็งกันค่ะเป็นชายวัยห้าสิบเอ็ดปีนะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะอาการรู้สึกตัวดีโดยที่เกิดเหตุภายในลาดนัดถือตลาด
ครับ
โกเบงบานพรนะคะที่หมู่หนึ่งตำบลซี่สุนทรอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คนก่อเหตุก็คือโก้คนดังกล่าวนี่แหละข้อพระว่อนเฉอไว้นะอายุตั้งหกสิบแปดปีแล้วแกได้นัดอุ่นครวนนึงเป็นอดีตกำนันในพื้นที่นั่นแหละเอามาเจรจากันแล้วครับนี่เราหุ้นกันแล้วปันพลือตกลงกันไม่ได้จังหวะนะเกิดทะเลาะชกต้อยสายคว้ากันแล้วครับน้องยอมอายุ
อืม
ก็หลายเดียกันนะหกสิบแปดกับหกสิบร่องแต่น้ำหนักไม่รู้พอปลือต้อยกันไปต้อยกันมาควายเจ้าก็ลาดจากปืนก็มายิงคู่เลยตั้งใจยิงคู่นะจังหวะน่าจะไปโดนมืออีกควายหนึ่งเจ็บแล้วครับแต่ลูกปืนไปพลาดจนคนแบะน้ำแข้งดูพอดีเลยนะครับนะเอามาที่น้องอ้อมเล้าแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ล่าสุดนะครับทางด้านของ
อืม อืม
เจ้าของลาดคนมือปืนเนี่ยก็เข้ามอบตัวแล้วนะตำรวจเองก็สอบปากคำนะครับนะเอาใจเย็นๆกันนะอายุก็เยอะกันแล้วนะ
ค่ะ